วันนี้เราจะพากันมาจับต้องว่าแล้วต้นทุนที่มันจับต้องได้จะเป็นรูปธรรมอะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งเลยก็คือว่า เราจะสามารถที่จะ ทำให้คนที่เมืองมหาสารคามเนี่ยนะครับในช่วงเวลาที่อยู่เนี่ย มีความสุขยังไง อันที่สองก็คือเราจะสามารถ เห็นเป็นรูปร่างนะฮะรูปธรรมได้ยังไงนะครับผมเรียนท่านผู้ว่าการจังหวัดว่า ถ้าใครเมืองมหาสารคามนะครับมีพุงหน้าตาไม่ดีจะย้ายไปออกไปต้องรูปหล่อครับ พยาบาล ผู้หญิงนะหรือทุกผู้หญิงทุกวัยในมหาสารคามเราเองเนี่ยจะต้องมีลักษณะยังไงนะครับเขาว่าผู้หญิง ถูกปรางมาตรไว้เยอะว่าแก่ง่ายตายยาก วันนี้เราจะเปลี่ยนสโลแกนว่าแก่ยากสวยนานใช่ไหมฮะโดยเฉพาะท่านนายอำเภอชื่นชมเลยนะฮะท่านไปอยู่เอ่อแป๊บเดียวนะฮะผมคิดว่าสวยสวยกว่าเดิมอะเนาะ <laughs> สวยสวยมากกว่าเดิมนะครับสิ่งหนึ่งที่มาโชว์กันวันนี้ก็คือเรื่องความดีงามเนาะอันที่สองมาช็อปก็คือว่าจะเห็นภาพว่าแต่ละอำเภอจะมีต้นทุนจะมีกิจกรรมหลายๆอย่างที่แตกต่างกันเนี่ยนะครับ เราจะสามารถที่จะทำให้สิ่งดังกล่าวเนี่ยนะครับมาแชร์กันยังไงแล้วสามารถ นำเอาไปใช้แล้วก็ สามารถปรับให้มันเกิด รูปธรรมต่อเนื่องได้ยังไง อันที่สามก็คือการช็อปก็หมายความว่าเมื่อท่านไปเห็นสิ่งดีดังกล่าวเนี่ยท่านจะหยิบยก เอาไปทำประโยชน์ยังไงนะครับเมื่อสักครู่ต้องเรียนวันนี้เลยว่า เรานะครับในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยนะครับจากนี้ไปจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับต้องเรียนทุกท่านว่า เราจะมีการ ลงทะเบียน นะครับโครงการแสงนำใจไทยทั้งชาติครั้งที่เก้าเฉลิมพระเกียรติเนี่ยซึ่งก็ปีที่แล้วมหาสารคามเรานะครับเราลงทะเบียนแล้วก็เข้าสู่กิจกรรมเนี่ยนะครับประมาณ แปดพัน คนเศษนะครับและที่หนึ่งของของประเทศหลายจังหวัดเห็นการทำงานของพวกเราครับก็เลยพานเขาเรียกว่าทำให้เขาได้มีความกระตือรือร้น หลายจังหวัดตั้งเป้ามากกว่าเรา ท่านผู้ว่าวันนี้ท่านบอกว่าถ้างั้นเราก็ต้องแสดงพลังดูว่าเรามีต้นทุนอะไรนะครับวันนี้ก็เลยเรียนเปรยๆท่านนายอำเภอทุกท่านว่า เรามีต้นทุนอันที่หนึ่งก็คือว่า ในสองตำบลของแต่ละอำเภอเนี่ยนะครับได้มี ตำบลต้นแบบนะครับจากวันนี้คือที่สิบเจ็ด กรกฎาคมจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยนะครับเราจะสามารถ challenge ได้ไหมว่าถ้าเรามีตำบลเปี่ยมสุขจริงเนี่ยประชากรในสองตำบลเนี่ยนะครับจะต้องสามารถแสดงอะไรต่างๆที่มันเป็นภาพนะครับเป็นมิติของความงดงามและสำเร็จได้ เราจะได้เห็นภาพของการที่ทำให้พวกเรานะครับก้าวข้ามความยุ่งยากได้นะครับซึ่งในยะวันนี้ครับผมขออนุญาตนำทุกท่านว่าผมตั้งใจที่จะมาพูดถึงเรื่องของเมืองเปี่ยมสุขนะครับประชาชนเปี่ยมมิตรซึ่งก็ในยะก็คือว่าเรามหาสารคามเนี่ยบางคนเคยดูในหนังครับ สารคามน้ำบ่ต้องท้องแกเสีย สารคามน้ำบ่ต้องมันมีความหมายคือเขาว่าสารคามอาจจะมี น้ำใจเยอะครับเรามีสิ่งงดงามที่ มีความสำคัญนะครับอีกนัยยะหนึ่งก็คือน้ำไม่ต้องก็มีนัยยะคือว่า เราไม่ต้องเอาที่มันเป็นน้ำครับเราต้องการสาระจริงๆของของคนเราคือยังไงนะครับซึ่งผมจะพูดว่าวันนี้นะครับในจีนเนี่ยนะครับทุกๆหนึ่งนาทีเนี่ยในจีนจะเกิดภาพหนึ่งครับก็คือว่าเขาสามารถที่จะ ขนนะครับหรือว่าสามารถที่จะสร้างรถไฟความเร็วสูงได้หนึ่งนาทีเนี่ยเขาสร้างได้ถึง ห้าพันแปดร้อยสามสิบสาม เมตร หนึ่งนาทีเขาเนี่ยนะครับสามารถที่จะปลูกป่าได้ถึง สิบสองจุดเจ็ด เฮกตาร์ หนึ่งนาทีเขานะครับเขาสามารถที่ให้คนถึงเจ็ดสิบล้านคนเนี่ยนะครับนะครับซึ่งเป็น user ในการที่จะเข้าสู่ระบบ เครือข่ายโทรคมนาคมที่รวดเร็วเนี่ยนะครับทั้งโลก ในทุกหนึ่งนาทีเขาครับเขาสามารถที่จะผลิตเครื่องยนต์นะครับ นะครับในคือพลังงานนะครับในเรื่องของรถยนต์เนี่ยสิบคันต่อหนึ่งนาทีเขาสามารถผลิตได้ นะครับเขาสามารถที่จะมีการ transaction เงินผ่านระบบ โซเชียลมีเดียนะครับหรือว่า transaction การจ่ายเนี่ยนะครับถึง หนึ่งพัน ล้านนะครับในในประชากรที่เป็น หนึ่งพัน ล้านหยวนนะครับในหนึ่งนาทีแต่มีการ transaction ถึง สองแสนแปดหมื่น กว่าครั้งเนี่ยนะครับในหนึ่งนาทีของเขาเนี่ยนะครับเขาจะมีการ ที่จะมีการใช้จักรยานหรือว่ามีการแชร์ออเดอร์การสั่งจักรยานเนี่ยถึง สามหมื่นสองพัน คัน บ่งบอกถึงอะไรครับวันนี้เนี่ย Economy of Speed มันไม่ใช่คำตอบละ สุขภาพของที่เดียวครับว่าหนึ่งนาทีของจีนเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะส่งของทางอาลีบาบานะครับทาง Lazada หรือทางอะไรทั้งทุกอย่างที่เป็นของส่งต่อนะครับที่เป็นสินค้าและบริการถึง สองแสนหกพัน ชิ้น เราจะพบว่าหนึ่งนาทีของเขาเนี่ยนะครับเขาสามารถให้คน สามสิบเอ็ดจุดสองห้า ล้าน message เนี่ยส่งข้อความ ที่ไม่ใช่การบูลลี่เหมือนประเทศไทยเราที่ไม่เป็น fake news เพราะระบบตรวจจับ fake news ระบบตรวจจับเขามีประสิทธิภาพมากกว่าประเทศไทยเรา ต่างกับเราวันนี้ท่านสสนั่งอยู่เนาะเรายังเลือกอะไรไม่ได้สักอย่างเลย นะครับเพราะอะไร มันบ่งบอกถึงพลังที่ มันซ่อนเร้นอยู่นะครับหรือหนึ่งนาทีนะครับทุกๆนาทีของ การที่จะใช้นะครับกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับเขาสามารถที่ได้เงินดอลลาร์ถึง สองแสนหกหมื่นหกพัน ดอลลาร์ในการที่จะส่งอาหารทาง Grab นะฮะทาง Panda นะครับทาง Lazada อะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ยเขาสามารถมีหนึ่งนาทีเนี่ยขายมีการส่งเดลิเวอรี่อาหารได้ นะครับอันนี้คือจีนเขาทำนะครับหนึ่งนาทีเนี่ยเขาสามารถที่จะสร้างไฮเวย์นะครับผ่านพื้นที่ที่ยากถึงสอง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เมตร หนึ่งนาทีเขาสามารถเคลื่อนย้ายนะครับ สินค้าและบริการ ผมเลยจะบอกว่าขอนแก่นตอนนี้นะครับวางแผนไว้ว่าอำเภอกระนวนอำเภอน้ำพองเนี่ยจะมีท่าเรือบกจะมีรถไฟความเร็วสูงเพื่อที่จะเป็น drop ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะส่งต่อทางผ่านลาวไปดานังต่อเนี่ยวันนี้มันมันจะหยุดยังไงมันจะไปยังไงแต่จีนเนี่ยนะครับหนึ่งนาทีเขาสามารถที่จะส่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับเพื่อที่จะไปขายในยุโรปได้ ใครเคยเห็นเส้นทางสายไหมนะครับตอนนี้เขามีรถไฟฟ้ารถรถรถไฟเนี่ยสามารถผ่าน ทะลุ เข้าสู่ยุโรปตะวันออกได้แล้วนะครับหนึ่งนาทีเขาสามารถที่จะขนนะครับคนนะครับแล้วก็ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะครับเพื่อให้การเรียกว่าทำให้เกิดสิ่งที่นะครับไปช่วยต่างชาติได้มากขึ้นนะครับหรือหนึ่งนาทีเขาเองนะครับเขาสามารถที่จะ สร้างเขื่อนโดยเฉพาะไปช่วยต่างประเทศอันนี้กลายว่าประเทศจีนวันนี้เนี่ยเขาผ่านความยากจนมาร้อยปีเนี่ยตอนนี้เขากลายเป็นผู้นำที่นำหน้าไปพอสมควรแล้วนะครับก็คือเขาสามารถไปสร้างเขื่อนให้ปากีสถานเขาสามารถที่จะขนคนผ่านเส้นทางการบินนะครับส่งในเรื่องของเชอร์รี่นะครับจากชิลีมาที่จีน หรือ หนึ่งจุดห้า ตันต่อหนึ่งนาทีลองคิดดูว่าจะมีการบริโภคยังไงแม้กระทั่งเขาไปช่วยที่ประเทศต่างๆนะครับเช่นคาบินดาแองโกลาเนี่ยนะครับสามารถที่จะ เขาแห้งแล้งเนี่ยไปทำเรื่องระบบน้ำให้เขาอันนี้เป็นการบอกว่าวันนี้ เราอยู่คนเดียวไม่ได้ครับเราบ่งบอกว่าทุกๆนาทีที่จีนขยับเนี่ยมันส่งผลต่อพวกเราถามว่า ในทุกนาทีก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีสิ่งมหาศาลผมก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วสารคามเราล่ะ สารคามเราในมหาสารคามหนึ่งนาทีเนี่ย จะมีสิ่งดีๆอะไรเกิดขึ้นฮะจะมีคนการเพิ่มคนมีสุขภาพดีได้กี่คน นอกจากท่านสสจิรวัฒน์เป็นตัวแทนแล้วเนี่ย ท่านจะนำพาเอาง่ายๆนะท่านสส เคยเห็นภาพนะครับผมก็เลยบอกว่าท่านนายนายอำเภอนาเชือกเหมือนกันนะ สมัยก่อนท่านอาจจะดื่มเหล้า หรือเที่ยวก็ตามแต่พอท่านเลิกปั๊บท่านพาพรรคพวกที่เคยดื่มด้วยกันเลิกได้กี่คน กลับมามีสุขภาพดีแล้วหล่อเหมือนท่านได้กี่คน หนึ่งนาทีจะมีการเพิ่มคนมีสุขภาพดีที่สารคามได้กี่คนอันนี้เป็นเป็นสิ่งที่ผม challenge พวกเรานะครับว่า วันนี้ผมกลับมาบ้านเกิดเนี่ยนะครับมีความตั้งใจว่าในส่วนของ บ้านเกิดเราเนี่ยนะครับมันมีสิ่งที่มีคุณค่าเนาะว่าเมืองมหาสารคามเนี่ยนะครับมีความรัก นะครับมีศิลปะที่งดงามสารคามเนี่ยจะเป็นคุณค่าสารคนก็ต่อเมื่อพวกเราเองได้มองเป้าหมายว่าวันนี้ ท่านสสนั่งอยู่กับเราผมขออนุญาตพูดนานนิดนึงฮะเหตุผลก็คือว่าผมไม่ได้มีความภูมิใจครับว่าถ้าสารคาม เราจะมีตึกเยอะๆในคนในโรงพยาบาลมันบ่งบอกถึงคนป่วยครับท่าน ผมอยากเห็นสวนสาธารณะอยากเห็นสะดืออีสานที่ท่านทำที่โกสุมเนี่ยมันมีสถานที่ที่คนปกติ จะรักษาความปกติที่สุขภาพดีได้นานที่สุดยังไง อันนี้เป็นคำตอบที่บอกว่าเราต้องเปลี่ยนแล้วครับเพราะต้นทุนการป่วยวันนี้ครับเชื่อไหมครับว่าตอนผมเรียนเรียนแพทย์เนี่ย คนเป็นเบาหวานเนี่ยสิบห้าปีถึงได้ฟอกไตนะครับ ตอนนี้ห้าปีครับฟอกไตแล้วแล้วก็ฟอกทั้งชีวิตด้วย บ่งบอกว่าวันนี้เราอยู่ใน Sick Care Model ผมก็คนมหาสารคามกลับมาครั้งนี้เนี่ยผมมีความตั้งใจว่าเมื่อมาเจอทุกท่านเนี่ยนะครับทำยังไงถึงจะใช้โอกาสนะที่ผมได้มีประสบการณ์ออกจากบ้านไปสิบกว่าปีเนี่ยนะครับกลับมาอีกรอบนึงเนี่ยเพื่อที่จะมาทำหน้าที่ในบทบาทแต่ก่อนเป็นหมอน้อยที่พยัคฆ์วาปีมาเป็นผู้ในการแกดำเชียงยืนออกจากเชียงยืนไป ออกจากบ้านไปรับ ประสบการณ์ที่อื่นนะครับจนกลับมาครั้งนี้เนี่ยในบทบาทเนี่ยผมเชื่อว่าพวกเราเองถ้าตั้งใจที่จะ ทำในสิ่งที่งดงามเนี่ยนะครับมันคือคุณค่า แต่สิ่งหนึ่งที่จะบอกพวกเราครับว่าเรามีต้นทุนมหาศาลครับในช่วงโควิดระบาดนะครับจังหวัดเราเป็นหนึ่งในเจ็ดของประเทศนะครับที่มีการฉีดวัคซีนได้เยอะที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามีสิ่งที่มีความภาคภูมิใจครับในช่วงก้าวท้าใจครับ ก้าวท้าใจนี่เป็นเป็นของกรมอนามัยครับที่ทำในเรื่องของการออกกำลังกายสุขภาพดีเนี่ยนะครับเราได้เป็นที่หนึ่งของประเทศนะครับเราลงทะเบียนถึงนะครับสองแสนเกือบสามแสนคนนะฮะซึ่งเราชนะเราแพ้เข้ามาเป็นแสนมาในช่วงต้นๆแต่สุดท้าย พลังของพวกเราครับท่านสาธารณสุขอำเภอซึ่งเป็นมือขวาของท่านนายอำเภอนะครับแต่บางทางอำเภอท่านก็อาจถนัดอาจจะถนัดมือซ้ายนะฮะ ที่พูดอย่างนี้ก็คือว่าหลายอย่างครับที่เกิดขึ้นวันนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นด้วย คนคนเดียวครับมันเกิดด้วยทุกพลังนะครับกำลังจะบอกว่า แสงนำใจเหมือนกันครับแสงนำใจแห่งชาติเนี่ยสโตรกป้องกันอัมพาตเนี่ยนะครับปีที่แล้วท่าน ปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญเนี่ยนะครับท่านก็กรุณาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก ท่านเลยว่า ท่านผู้ว่าสารคามเรานะครับได้เป็นต้นแบบในการพานะครับคนมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับเราปีแล้วเราเป็นที่หนึ่งของประเทศเนี่ยทั้งในเรื่องของจำนวนคนลงทะเบียนเราชนะเขาขาดนะครับเราได้ แปดพันสามร้อย ชัยภูมิอยู่ที่ สามพันแปดร้อย นี่นะครับ แคลอรี่เราสะสมนะฮะวันนี้ท่านกีฬามาด้วยเนี่ยนะครับเราสะสมก็ที่หนึ่งของประเทศวันนี้นะครับท่านผู้ว่าท่านบอกว่า ต้องขอบคุณพวกเราที่ทำให้ ผู้ว่าจังหวัดอื่นขอบคุณผมก็ขอบคุณนะว่าสาธารณสุขเราต้องขอบคุณว่าทำให้ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจังหวัดอื่น รู้สึกกระชุ่มกระชวยตามเรา เหตุผลคือเราเป็นคนพาเขาทำแล้วเขาแต่ก่อนอาจจะรู้สึกเฉยๆ กับ ทำให้คนผิดปกติ ผมกำลังจะบอกว่าคำคำตอบที่จะเรียนท่านสสนะครับว่าจริงๆพวกเรามีปาฏิหาริย์ทุกวันครับท่านครับ ปาฏิหาริย์พวกเราคือความปกติครับ ท่านไม่เชื่อพรุ่งนี้เช้าท่านลองเป็นอัมพาตสิครับท่านจะไปไหว้พระไปกราบบนบานศาลกล่าวว่าสาธุขอให้ข้าพเจ้ากลับมาเป็นปกติขอให้เกิดปาฏิหาริย์ทั้งๆที่เรามีปาฏิหาริย์ของการมีสุขภาพดีการมีความปกติต่างหากคือปาฏิหาริย์ที่เราสามารถทำอะไรได้มากมาย ถ้าเราไม่ปกติเราจะไม่ทำอะไรได้เลยนะครับเพราะความไม่ปกติต่างหากครับอันนี้ก็เป็นภาพที่เราไปรับรางวัลก้าวขาใจครับผมก็เป็นตัวแทน ท่านเห็นโบนะฮะผมก็ติดโบให้เห็นว่าสารคามจะติดโบอย่างเงี้ยจะเป็นไรไหมทำไมต้องติดเป็นคนอื่นถูกไหม ที่บอกงี้ก็บอกว่าเมื่อเราก็ก้าวไปถึงตรงนี้ครับกำลังจะบอกว่าทิศทางของงานสาธารณสุขเราเนี่ยถ้าจะเป็น เมืองที่เปี่ยมไปด้วยประสิทธิภาพเนี่ยเราจะเห็นภาพหนึ่งครับว่าคุณภาพชีวิตในในกราฟเส้นแกน Y นะครับกับแกน X ที่เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะพบว่าการที่มีสุขภาพดีเนี่ยนะครับ ตั้งแต่การป้องกันโรคโควิดก็ที่ผ่านมาก็เห็นภาพครับวันนี้ เราจะเห็นภาพที่เปลี่ยนไปครับว่าโรงพยาบาลเนี่ย นะครับไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแล้วแต่จะเป็นเรื่องของ home care ครับจะเป็น mobile health จะเป็นเรื่องของการรักษาโรคเรื้อรังด้วย self management หรือว่าการจัดการตัวเองอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวโชว์นิดนึงฮะเนี่ยท่านพรสิทธิ์เนี่ยกำลังจะลุกพอดีเนี่ย เป็นเบาหวานมาสามสิบปีนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าคนเป็นเบาหวานจะหล่อได้ที่หล่อได้เพราะว่าดูแลตัวเองไงครับไม่ได้ฟอกไตไม่ได้ทาน คือไม่ได้ที่ว่าจะต้องไปเป็นโรคแล้วจะไม่ป่วยเพราะนัยยะผมคือการเพิ่มคนมีสุขภาพดีไม่ใช่ว่าไม่ป่วยนะครับแต่หมายความว่าหนึ่งคนปกติต้องปกติได้นานขึ้นอันที่สองคนป่วยต้องป่วยแบบปกติได้นาน ไม่ใช่ว่า พยาบาลเคยเห็นคนนี้มาคนไข้มา โอ พี ดี ผู้ป่วยนอกวันดีคืนดีปั๊บเดียวไปนอนไอไปนอน ไอ พี ดี แล้วแสดงว่าหนักขึ้นสิถึงนอนผู้ป่วยในวันดีคืนดี หนักกว่าเดิมไปนอน ไอ ซี ยู แล้ววันดีคืนดีไปเผากันแล้วอย่างเงี้ยท่านชอบอย่างนั้นเหรอฮะ ผมไม่ชอบนะฮะผมมีความรู้สึกว่าอย่างนั้นเนี่ยแสดงว่างานสาธารณสุขพวกเราทำมาจนขนาดนี้เนี่ยเราไม่สามารถทะลุทะลวงทางปัญญาได้ขนาดนั้นได้จริงหรือเปล่าเพราะเราเป็นเมืองแห่งปัญญาใช่ไหมครับเมืองตักกศิลาพวกเราเนี่ยผมเลยเสนอว่าสิ่งที่ตั้งใจมาอยู่ที่บ้านเราพอดีท่านสสอยู่ต้องขอความกรุณาท่านว่าเอาไปขยายในสภาให้ผมหน่อยนะครับ ท่านใช้ชื่อท่านเลยครับผมยินดีนะครับว่าสารคามเราจะขยับอย่างนี้ครับหนึ่ง เพิ่มคนมีสุขภาพดีก็คือดูแลคนปกติไม่ให้ป่วยได้นานที่สุดยังไง ลดการดูแลรักษานะครับสู่การสนับสนุนวันนี้ ท่านเป็นแค่ ตัวขยับต้นแบบนะครับท่านอยู่ในข้อที่หนึ่งนะครับ เพิ่มคนมีสุขภาพดีโดยการเปลี่ยนเป็นการสนับสนุนให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี เขาเรียกว่าเป็น move health care to health เปลี่ยนจากการดูแลโดยหมอมาเป็นการมีสุขภาพดีดูแลตัวเองได้ไหมอันที่สองครับเมื่อป่วย จะต้องไม่ไปโรงพยาบาลในโรคที่ไม่จำเป็นเขาเรียกว่าลดคนป่วยไม่เกิดความแออัดในโรงพยาบาลเนี่ย ลดจำนวนผู้รับบริการเขาเรียกว่า move hospital to community ก็คือเปลี่ยนจากโรงพยาบาล นะครับอย่างที่ท่านพูดอะสร้างเท่าไหร่ก็ไม่พอครับตึกโรงพยาบาลสร้างกี่ชั้นกี่ชั้นมันคือ sick care model คือหรือเรียกว่าเป็นรูปแบบของการเจ็บป่วยนั้น นัยยะก็คือว่าวันนี้คนที่ไม่ป่วย นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนนี้ยิ่งทำโรงพยาบาลยิ่งเกิดการป่วยเยอะทำไมผมพูดอย่างนี้ครับ แต่ก่อนผู้ป่วยจิตเวชไม่เคยมีวอร์ดจิตเวชในโรงพยาบาลนะครับตอนนี้เราเพิ่มเพิ่มหลอดจิตเวชสิบเตียงตอนนี้ไม่พอครับท่านนะ แสดงว่าผีบ้าบ้านเฮาหลายเติบอยู่ อยู่นี่มีบ่าวนี่บนเนี่ยคือกันเนาะ <laughs> ที่พูดทั้งหมดนี้คือนัยยะของการที่จะลดคนป่วย นัยยะก็คือของการลดป่วยคือคนที่ป่วยที่จะเป็นต้องดูแลโดยคุณหมอต้องได้รับการดูแลเราถึงมีระบบ อี เอ็ม เอส ระบบการส่งต่อที่รวดเร็วระบบ telemed สำหรับคนที่ต้องการการดูแลถ้าเจ็บป่วยจริงแต่คนที่ เป็นนิดๆหน่อยๆเองเนี่ยท่านต้องสามารถอยู่ในกลุ่มที่หนึ่งนะครับเราจะมีแอปพลิเคชันมีการติดต่อทางไกลกับคุณหมอไม่ต้องมาแออัดที่โรงพยาบาลอันที่สามครับอันที่สำคัญที่สุดครับ ขยายการมีส่วนร่วมเป็นการ move quality to value ก็คือเปลี่ยนจากคุณภาพมาเป็นคุณค่า วันนี้ครับท่านนายอำเภอทุกท่านเลยนะครับท่านอยู่ในกลุ่มตรงนี้ครับเรื่องที่สามที่ท่านขยับช่วยผมมากเลย ขยายการมีส่วนร่วมในการ เพิ่มคุณภาพชีวิตวันนี้ท่านนายอำเภอท่านใดไม่รู้จักพชอ ท่านทำหลายเรื่องมากครับไม่ใช่เรื่องสุขภาพแค่เรื่องการเจ็บป่วยครับพชอเรื่องขยะเปียกเรื่องต้นไม้เรื่องทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องคุณภาพชีวิตทั้งหมดเป็นการขยายการมีส่วนร่วมอันนี้คือโมเดลที่คนมหาสารคามอยากได้ครับที่ผมคิดว่าผมในช่วงเป็นผู้ในการเป็นผอ.โรงพยาบาลเป็นหมอน้อยทั้งนานเนี่ยผมสัมผัสประชาชนมาตลอดเนี่ยนะครับและเข้าถึงไปคุยกันเนี่ยจนรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพวกเราเองอยากทำเหมือนกันอันนี้เป็นเป็นภาพสรุปครับยังไงสไลด์นี้จะฝากไว้แล้วกันว่า เรามีเป้าหมายว่า คนมหาสารคามจะต้องอายุยืน อธิบายอย่างนี้ครับเกิดมา จะปกติไม่ปกติจะป่วยไม่ป่วยเนี่ยถ้าป่วยก็อายุยืนจนถึงแปดสิบห้าปีอันนี้เราตั้งเป้าตั้งเป้าไว้นะครับ แต่ถ้าเผื่ออันที่สองคือ ถ้าเราเอาอายุ ยืน ที่เรียกว่าตั้งแต่เกิดจนจนตายเนี่ยเราตั้งถึงแปดสิบห้าปีแต่ถ้าเผื่ออายุ ที่เรียกว่าอายุไขสุขภาพดียกตัวอย่างเช่น ท่านปีนี้เนาะสมมติว่าท่านปีนี้ทั้งทั้งปีเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวัน ท่านป่วยไปยี่สิบวันแสดงว่าท่านมีอายุสุขภาพดีอยู่สามร้อยสี่สิบห้าวัน เห็นไหม เราตั้งเป้าไว้ว่าคนที่สุขภาพดีหักการป่วยออกเนี่ยจะต้องมีอายุประมาณเจ็ดสิบห้าปี เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นการบ่งบอกว่าเราตั้งเป้าตั้งแต่เกิดวันนี้คุณป้าเพ็ญศรีเนี่ยนะครับพาลูกหลานมาเนี่ยตั้งแต่เกิดเลยครับตั้งแต่ตั้งท้องก่อนมาเกิดนโยบายหลายวันที่พรรค เพื่อไทยแต่ก่อนเป็นไทยรักไทยทำเนี่ยนะครับซึ่งอยู่ในความทรงจำประชาชนจริงๆผมจำได้ ประมาณสามเรื่องที่คิดว่า ยังยังมีความจดจำและเป็นการเปลี่ยนนะครับหนึ่งก็คือสามสิบบาทรักษาทุกโรค สองก็คือกองทุนหมู่บ้านสามคือโอท็อป ซึ่งมันคือประชาชนที่กินได้ครับชาวบ้านสามารถจับกันได้แต่ สิ่งที่เราต้องต่อสู้คือวันนี้ แปดเก้า ปีที่ผ่านมาพวกเราเหนื่อยครับท่านพชอที่พูดท่านนะผมเมื่อเช้าขับรถจากขอนแก่นมา ผ่านตำบลหนองซอน เซเว่นมีครับท่าน เก้าปีมีร้านสะดวกซื้อ กินทั้งวันทั้งคืนต่อไปคนสารคาม ไม่ป่วย ได้ไหม ได้ครับ ถ้าเรามีความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับซึ่งก็จะบอกว่าวันนี้ทุกประเด็นที่ท่านผู้ว่าประกาศลงนามเนี่ยเป็นมหาสารคามเมืองเปี่ยมสุขที่เราอยากให้เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็เลยมาโฟกัสว่าปีนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมหาสารคามหรือว่ามีงานสาธารณสุขของมหาสารคามเราเนี่ยนะครับ เชื่อไหมครับท่านสสฮะงานสาธารณสุขสารคามเราตั้งก่อนขอนแก่นครับ แปลกมากนะผมผมไปดูทะเบียนของการตั้งจังหวัดขอนแก่นมาในงานสาธารณสุขเนี่ยเราตั้งปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ขอนแก่นมีงานสาธารณสุขหรือสสจเนี่ย สองพันสี่ร้อยแปดสิบ หลังเราสองปีครับ ถามว่าขอนแก่นมีพี่ใหญ่ไหมเราก็เป็นพี่ใหญ่ครับ เราตั้งก่อน ถามว่ากี่เรื่องที่เราทำมานะครับผมเลยโฟกัสเดี๋ยวท่านมีโอกาสเดี๋ยวไปเยี่ยมเราจะส่งข้อมูลให้ยังไงผมถือโอกาสว่าท่านเจอท่านสสแล้วเนี่ยต่อไปข้อมูลสารคามจะส่งหาท่านครับเพื่อให้ท่านได้ช่วยอภิปราย ว่าความดีงามพวกเราและจะช่วยพวกเราในเรื่องอะไรบ้างอันนี้ผมถือว่าเราทำงานแบบ ให้สสเรามีพลังแล้วก็สามารถที่จะเป็น เป็นความเป็นตำนานของเมืองมหาสารคามอีกตำนานหนึ่งนะครับเราทำแปดสิบแปดปีสาธารณสุขเรานะครับ เราโฟกัสอยู่แปดเรื่องครับ เรื่องที่หนึ่งก็คือเด็กทุกวัยเก่งดีมีปัญญาเป็นศีลธรรมเนียนท่านเชื่อไหมครับว่า สารคามเรานะครับมีคนตั้งครรภ์ปีหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน คน มีผู้สูงอายุปีละ หมื่นสองพัน ครับ ถ้าเด็กเกิดใหม่มันไม่เก่งไม่ฉลาดพอดูแลคนแก่ในอนาคตแบบพวกเราไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เป็นหนี้เยอะอยู่แล้วใครจะมาใช้หนี้ให้เรา ไม่รวมถึงพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้สมาชิกสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขเราเนี่ยนะครับไปสัมมนา ไม่มีสัมมนาเรื่องลดหนี้มีแต่สัมมนากู้เพิ่มในบ่อแต่นี้มีการกู้เพิ่มอยู่นะที่ว่ากันเนี่ยใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับเด็กเกิดน้อยอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงเด็กจะมีคุณภาพ เด็กยุคใหม่ต้องเก่งกว่าเราหลายเท่าครับแต่เรายังไงที่เป็น พ่อเขาเป็นผู้ปกครองเป็น เป็นผู้ใหญ่เขาเนี่ยจะประคับประคองให้เขาอยู่ในอยู่ในร่องในรอยที่มันเป็นพลังจริงๆนะครับวันนี้กำลังจะบอกว่ากลายเป็นสินทรัพย์ก็หมายความว่า ท่านไหนต้องคิดนะครับว่าผมยังเห็นภาพครับว่าต้นทุนของการเด็กเกิดมาเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างครับท่าน หนึ่งเด็กเกิดน้อยเกิดจากคนที่ เรียกว่ามีความพร้อมแต่ไม่อยากแต่งงาน อันที่สองพอมีผู้สูงอายุมากขึ้นเนี่ยก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ติดเตียง ก็เลยรู้สึกเบื่อไม่อยากมีไม่อยากแต่งงานหรือแต่งงานเสร็จแล้วก็ไม่มีลูกไม่อยากลูกเพราะดูแลคนแก่ก็เหนื่อยแล้วพอมีลูกยิ่งเหนื่อยอีกไม่ต้องพูดถึงผัวนะไม่ต้องพูดถึงสามีหรือต่างด้วยอีกอ่ะมันก็เลยกลายว่าเราต้องปรับยังไงอันที่สองครับก็คือวัยรุ่นวันนี้เราเป็นเมืองการศึกษาที่มีวัยรุ่นมาใช้ชีวิตเยอะ แต่เราไม่เคยใช้ พลังของเด็กตรงนี้มาทำประโยชน์ในเรื่องของการสร้างสรรค์ ผมอยากเห็นภาพสภาของเด็กที่มันสามารถที่จะใช้เทคโนโลยีมาเป็นสตาร์ทอัพในต่างๆอาจารย์มหาลัยต้องคิดว่า ในการเรียนไม่ใช่เรียนเพื่อได้หน่วยกิตได้ค่าเทอมอย่างเดียวแต่หมายความว่าตลาดแรงงานต่อไปเด็กมันจะสร้างงานอะไรได้ เพราะถ้าเด็กไม่มีงาน เขาก็มีเงินที่จะมาดูแลถูกไหมครับ จอมันหายไปเลยนะโอเคโอเคนะครับแล้วก็ที่สามครับวัยแข็งแรงแบบพวกเราเนี่ยวัยทำงานเนี่ยจะต้องมีสุขภาพที่แข็งแรงวันนี้ผมเชื่อว่าทุกท่านที่ได้รางวัลวันนี้ครับเป็นตัวตัวแทนว่าท่านได้วัด body scan ผมพูดสั้นๆคืออย่างนี้ครับเวลาร่างกายมีการเกิดโรคขึ้นมานี่เนาะร่างกายจะมีปฏิกิริยาอยู่สามอย่างครับหนึ่ง พยายามจะขับสิ่งผิดปกติให้ออก เช่นเป็นสิว ปัสสาวะเป็นเลือดถ่ายเหลวหรือมีทั้งมีการปวดเป็นไข้พวกนี้ ถ้าร่างกายปกติจะมีพลังในการขับสิ่งผิดปกติออกจากร่างกายแต่ถ้าร่างกายรวนเริ่มไม่ปกติเนี่ย ก็จะมีการสะสมในรูปของอะไรฮะในรูปของการเป็นคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด นะฮะอ้วน ถ้าเป็นเนื้องอกก็อยู่ตามอวัยวะต่างๆจะเป็นก้อนที่เต้านมที่ตับที่ต่างๆก็ว่าไป นะครับแต่ที่สามเลยก็คือถ้าสองอย่างไม่ work อันที่สามที่เกิดขึ้นคืออะไรคือความเสื่อม เสื่อมก็คืออย่างที่ท่านวัดแหละครับอายุร่างกายห้าสิบ อายุตัวเท่าไหร่ล่ะใช่ไหมถ้าถ้าอายุตัวท่านห้าสิบอายุร่างกายหกสิบแสดงว่าท่านมีความเสื่อมเป็นต้นทุนแล้วจากสองอย่างที่ผมพูดมามันไปไม่ถึงนะครับผู้สูงอายุก็เช่นเดียวกันครับ รวมถึงอสมนะครับจะต้องเป็นพลังในการที่จะดู วันนี้อสมที่เป็นต้นแบบเนี่ยนะครับหมอคนที่หนึ่งวันนี้ ผมเชื่อว่าเรามาไกลแล้ว นะครับเรามาไกลกว่าเดิมแล้ว วันนี้เรียนท่านสสว่า ผมอยากเห็นอสมพวกเราเนี่ยนะครับ เป็นตัวตัวต่อจิ๊กซอว์วันนี้เราอสมเสื้อโหลเยอะเกินไปเช่น หกสิบเปอร์เซ็นต์ อสมวันนี้เป็นผู้สูงอายุครับ เอาตัวเองยังไม่หรือจะรอดยังไงหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหม อันที่สองจะต้องสร้างอสมในไงที่สามารถที่จะมีพลังไม่ใช่แค่ได้เงินค่าตอบแทนพันเดียวหรือ สองพัน ที่ว่าผมอยากเห็นค่าตอบแทนที่มันสามารถเป็นพลังที่ทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เท่ากันแต่ทุกคนที่เป็นอสมที่มีพลังอย่างอสมดีเด่นอสมที่ทำเรื่องกิจกรรมในเชิงสุขภาพดีเนี่ยที่ไม่ใช่การดูแลคนไข้เฉพาะติดเตียงอย่างเดียวเพราะดูแลติดเตียงพูดตามตรงนะครับมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าเหนื่อยเหมือนกันนะครับแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับอีกข้อหนึ่งข้อที่หกครับ วันนี้เรียนท่านสสครับว่าท่านอยู่โกสุมนะครับ ผมวางระบบไว้ว่าพยัคฆ์บรบือวาปีโกสุมเนี่ยจะต้องเป็นโรงพยาบาลที่จะต้อง ลดการแออัดของโรงพยาบาลสารคาม โกสุมใกล้ขอนแก่นก็ต้องลดคือจะมีตอนนี้เราวางโหนดไว้พอสมควรแล้วว่าแพทย์เฉพาะทางหรือต่างเราวางไว้ว่า โกสุมเนี่ยนะครับ มีต้นทุนก็คือเรื่องของศูนย์เขาเรียกว่า ศูนย์ผู้พิการ เรากำลังจะให้โกสุมนี่เป็น center ของศูนย์กายภาพบำบัดหรือว่าศูนย์ rehab ที่สามารถที่จัดการเรื่องการฟื้นตัวนะครับตอนนี้ท่านผอ.โรงพยาบาลโกสุมเองก็ทราบก็คือท่านก็ นะครับอายุก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่แต่เนื่องจากท่านก็มีภาวะเสี่ยงอันนี้ก็ ต้องต้องไม่ได้ไปต้องขออนุญาตว่าขนาดบุคลากรเราเองที่อยู่ใกล้ชิดกับเราเนี่ยก็ยังไม่ ไม่พ้นการเจ็บป่วยได้ นะครับแต่เราใช้โอกาสนี้ในการทำยังไงแล้วก็สุดท้ายครับก็คือพลังท้องถิ่นครับวันนี้ทุกท่านที่เป็นท้องถิ่นเนี่ยคำตอบหลายๆอย่างมองว่า คำตอบอยู่ท้องถิ่นทุกอย่างก็ลงท้องถิ่นก็ท้องถิ่นเนี่ยนะครับมันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่ามีการกระจายอำนาจและสามารถที่จะดูแลอย่างอย่างลดขั้นตอนได้หลายอย่างนะครับ อ่าเมื่อกี้เราพูดถึงไปชูไป Show Shop Share เนี่ยนะครับทุกอำเภอมีเรื่องของเด็กทุกวัยนะครับ ทุกอำเภอมีเรื่องของการกำหนดวาระเร่งด่วนของวันนี้ ไอ คิว ของเราดีนะครับ จังหวัดเราเป็น ไอ คิว ของเด็กเป็นร้อยเอ็ดแล้วนะครับ ร้อยหนึ่งนะครับแต่ก่อนเราเก้าสิบแปดนะตอนนี้เราขึ้นมาร้อยหนึ่งละก็แสดงว่าคนเริ่ม เริ่มจะฉลาดขึ้นแล้วนะครับใครดูเมื่อวานผมดูหนังเรื่องนึง มีคนติดคุกคนหนึ่ง ไอ คิว ร้อยห้าสิบ คนสามารถแหกคุกได้ แต่ที่พูดถึงคือ ไอ คิว ดีแต่คนไม่ดีมันก็ติดคุกได้เหมือนกันนะที่พูดถึงก็คือว่าเราจะขยับในเรื่องของนี่ฮะอันนี้คือลานเล่นแต่ละที่นะครับที่เรามาโชว์กันนะครับ สำคัญก็คือการเล่ารู้ความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับวัยรุ่นเนี่ยครับผมก็พยายามว่าเราผ่านไปในช่วงวันศุกร์เสาร์ที่ผ่านมาแล้วก็ไปนำเสนอ To be number one นะครับแล้วก็เรื่องของวัยแรงงานนี่ครับเรามีการวัด health status มันมีคำอยู่สามคำครับคือ health status ก็คือสถานะสุขภาพ ที่ผมพูดคืออายุตัวอายุร่างกายเป็นยังไงที่สองคือ health literacy คือความรอบรู้ด้านสุขภาพบางคนมีความรู้ครับแต่ไม่เอาความรู้มาปรับเปลี่ยนทักษะตัวเองในการที่จะดูแลสุขภาพรวมถึงในเรื่องของ health capital คือต่อไปผมอยากเห็นภาพ อะไรไหมฮะท่านสส พวกเรานั่งอยู่ตรงนี้นะครับท่านรู้ไหมครับว่าเราเสียภาษีเดือนครึ่งนะครับ ถูกหักภาษีได้จ่ายในรวมเบ็ดเสร็จเนี่ยทั้งปีเราเสียภาษีเดือนครึ่งแต่ทำไมผมอยากเห็นภาพ เอาสุขภาพดีไปแลกลดภาษีได้ไหม อ้าวมันจะต้องมีเลยผมผมเสียภาษีโดยโดยคืนแบบเลยฮะโดยคืนสมมติว่าผมผมได้คืนมาผมจ่ายภาษีเดือนเดือนครึ่งก็ตกประมาณเกือบสองแสนเนี่ยผมว่าตีว่าสองแสนกลมเนี่ยผมไม่เอาถึงสองแสนคืนแหละครับผมขอแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณสักหมื่นหนึ่ง ห้าสองสิบหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งก็ไม่ต้องผมเงินเงินก้อนครั้งเดียวหมื่นหนึ่งนะครับ เอาเอาเอาสิบเดือนหารก็ได้เดือนละพัน เอาเป็นค่าใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจก็ได้เหมือนเหมือนเงินไอ้สามสามพันต่อเดือนที่เป็นไอ้อะไรนะคนละครึ่งอะไรต่างก็ว่าไปเนี่ยผมว่าเป็นโอกาสนะครับอันนี้คือคือเรื่องที่เรามองว่าทำไมผมอยากเห็น ต่อไปรัฐบาลเองเนี่ยมาจ่ายให้เป็นคนกระตุ้นเนี่ย มันไม่มีอะไรที่ชาวบ้าน ต้องทำหน้าที่เลยอ่ะ มีแต่เรียกสิทธิ์กันอ่ะผมอยากเห็นชาวบ้านทำหน้าที่ว่าสุขภาพดีแลกเป็นเม็ดเงินได้ไหม เนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยนะครับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของดัชนีมวลกายเราเนี่ยนะครับผู้สูงอายุนะครับแล้วก็รวมถึงในเรื่องของอสมนะครับ ก็ผมไปเลยนิดนึงครับเพราะว่าที่พูดทั้งหมดคืออยากเห็นภาพนี้ครับ ทุกท่านที่ได้รับรางวัล มีท่านใดบริจาคอวัยวะมั้งครับ ยกมือให้เห็นนะครับที่ทั้งหมดนี้คือเชิญชวนนะครับท่านสสท่านนายอำเภอด้วยนะครับ คือท่านสุขภาพดีแสดงว่าอะไรท่านใช้ได้ดีครับ บางคนบริจาคอวัยวะพอตายแล้วเนี่ยนะครับเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเนาะใช้ไม่ได้สักอย่างครับเพราะว่าหัวใจก็ล้มเหลวตับก็เสียไปแต่ถ้าคนสุขภาพดีรักษาอะไรดีปั๊บมันพร้อมเป็นอะไรให้คนอื่นได้เนี่ย ไม่ได้เชิญชวนให้เสียชีวิตนะครับแต่หมายความว่าเราจะมีความสามารถว่าดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยผลที่เกิดขึ้นหนึ่งตัวเองสุขภาพดีอยู่ได้นานสองถ้ามีอันเป็นไปด้วยอุบัติเหตุต่างๆเนี่ย อวัยวะที่เราเหลือเนี่ยพร้อมจะเป็นประโยชน์ ดวงตาหัวใจตับไตหรืออะไรต่างที่มันใช้ประโยชน์ได้เนี่ย เราพร้อมที่จะเอาไปให้คนที่รับประโยชน์ต่อด้วยการบริจาคซึ่งก็ตรงนะครับเมื่อเมื่อสักครู่ผมฟัง สิ่งหนึ่งที่ประทับใจของเชียงยืน คืออะไรไหมฮะ ช่วงโควิดเรามีการซื้อเครื่องวัดออกซิเจน sat คือวัดระดับออกซิเจนในกระแสเลือด พอโควิดหายเครื่องมันเยอะครับ ทำยังไงทีนี้ อันนี้จะเชิญชวนท่านนายอำเภอทั้งสามท่านที่อยู่นี้นะครับ เป็นต้นแบบผมหน่อยแล้วกันเนาะถ้าถ้าขยายผลคืออะไรไหมฮะ ผมจะเห็นภาพว่าการเอาออกซิเจน sat เนี่ยไปลิงก์อะไรฮะ ท่านเชื่อไหมครับว่าทำไมพระครูบาอาจารย์ที่ ท่านบรรลุธรรมแล้วหน้าตาผ่องใสเนี่ย ออกซิเจนท่านขยายนะครับเอาวันนี้ถ้าท่านไม่เชื่อท่านลองปิดจมูกท่านหายใจมีใครหายใจเข้าออกจมูกเดียวแล้วรู้สึกสบายเนี่ยแสดงว่าท่านมาถูกทางแล้วนะ นะ ลองสลับดูนะครับบางคนหายผมก็เคยเป็นนะครับตอนเช้าหายใจเข้าทางนี้หายใจออกรู้สึกไม่ไม่ไม่โล่งแล้วแสดงว่ามีปัญหาที่พูดทั้งหมดคืออย่างนี้ครับ ใครที่ทำอานาปานสติหรือการฝึกลมหายใจที่คล่องแล้วเนี่ย ออกซิเจน sat จะถึงร้อยเลยนะ ผิวพรรณจะปล่องจะผ่องใสเพราะเลือดมันไปตามในในจุดในเรื่องของ capillary หรือว่า peripheral capillary ของเส้นเลือดฝอยเนี่ยมันทะลุทะลวงไปหมดเลย